จากสถานการณ์ความไม่สงบนะครับที่พม่าเนาะก็มีคนพม่าเนี่ย ลี้ภัยอพยพเข้ามาที่ประเทศไทยนะครับจำนวนมากเนาะเพราะว่าเกรงว่ามันจะไม่ปลอดภัยเพราะมีเสียงการสู้รบอยู่ตลอดเวลา แต่ล่าสุดครับวันอาทิตย์ที่ 21 เมษายนเนี่ยก็มีชาวพม่าครับจำนวนกว่าพันคนเนาะเขาเห็นแล้วว่าสถานการณ์เนี่ยน่าจะไม่ได้มีการสู้รบอะไรนะครับก็ เดินทางกลับไป ที่พม่าครับ แต่เราก็ต้องจับตาดูเนาะว่าสถานการณ์มันนิ่งจริงๆหรือเปล่า แล้วก็สถานการณ์ทางชายแดนเนี่ยน่าเป็นห่วงครับเพราะเราไม่สามารถทราบได้เลยนะครับว่าการสู้รบจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่แล้วในเชิงของมนุษยธรรมเนี่ยถ้ามีคนอพยพมาเราก็ต้องให้ที่พักพิงนะครับในฐานะของ ประเทศเนาะเราไปลงนามสัญญาเอาไว้ไง ทางมนุษยธรรมต่างๆก็ ต้องช่วยเหลือหน่อย แต่อย่างที่บอกครับคนน่ะห่วงบ้านกันหมดอะทุกชาติเธอ พอสถานการณ์เขาเริ่มสงบแล้วระเบิดไม่ค่อยมีเขาก็กลับกันไป